ก็จะประมาณนี้จ้ะ เว้าดังบ่ได้เขานอนพี่น้อง เจ้าของนอนบ่หลับ คนอื่นเขานอนเจ้าของนอนบ่หลับ ยายวีแต่หาแต่แนวกิน เหงื่อกะเซ็นละไหลเต็มกายา อิหยังเกาะ เอ่อ สายลมโตนภูดังตามนะ โอ้ย พ่อบ้านเป็นคนทำเด้อ อืม
อยู่ใต้หัวหญ้า ป่าทองคำค่ะ งามแล้วก็มีของกินซ่อนอยู่ข้างล่าง ความสวยงามจ้ะพี่น้อง ต้นเพิ่นสิเป็นแบบนี้จ้ะ งามบ่ ยายวิก็หูดเอาแบบนี้ นิด มาเบิ่งเห็ดเด้อจ้ะ แต่ว่ายายวีเห็นอันนี้ก็เลยเก็บ อยากเก็บนะ มีอุปกรณ์อยู่รถแล้ว
มื้อนี้มาทันหม้องจอดรถหม้องหนึ่งพี่น้อง อันหม้องสุดท้าย ตีห้าเจ็ดนาทีพี่น้อง ถึงที่ทำงานแล้ว โอ้ พี่น้องแสงขึ้นแล้วงามขนาด โอ้ งามขนาดพี่น้อง ยายวีขึ้นมากินกาแฟอยู่ทางสูง พระจันทร์น้อยๆ
อืม นี่จ้า มื้อมื้อหนึ่งบ่ได้ทำอะไรดอกจ้า อืม ทำงานวนไปแบบนี้แหละจ้า โฮโฮโฮ สิ้นปีมาก็รอเมือเมืองไทย หาเงินเบิดปีกะ ใช้เดือนหนึ่งบ่ตัดเลยจ้า อืม สี่สิบสอง เฮ้ย อืม งีบหนึ่งเก่าพี่น้อง ห้านาที
มื้อวานนี้ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เขาหากะมาทำงานได้สองเดือนพี่น้อง แต่เขาบังเอิญได้เงินเดือนหลายกว่ายายวิ นั่งบ่ได้เลยยายวิ โทรหาหัวหน้า เบิดมื้อมื้อนี้ สรุปอะ เพิ่นก็เลยเช็กเบิ่ง